เขียนเข้ามานะครับบอกคุณหมอครับผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนครั้งแรก
ครับ
แฟนของผมเลือดออกเยอะมากไหลไม่หยุดเลยครับ
อืม อืม
ปัสสาวะไม่ออกอีกไม่ทราบว่าเป็นอันตรายไหม
อืม ครับ
หรือเป็นอาการของการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกผมควรจะปรึกษาแพทย์ดีไหมครับเนี่ย
การมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของคุณผู้หญิงนะครับ ก็คือว่ามีคนอยู่สองประเภท
อืม
ค่ะ
เพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ด้วยความรัก
อืม
ครับ
ประทับใจ
อืม
ไหลลื่นแปลว่ามันทุกอย่าง
ค่ะ
perfect ทุกอย่างมันอารมณ์ทุกอย่างดีหมด
องค์ประกอบพร้อม
องค์ประกอบพร้อมใจมันผ่อนคลายนะหล่อลื่นดีเนี่ยมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ไม่มีการฝืดไม่มีติดขัด มันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เป็นบางกรณีเนี่ยบางคนเนี่ยคืออาจจะไม่พร้อมไม่แน่ใจ
ครับ
กังวลเครียด ไม่รู้ว่าเรารักคนนี้จริงหรือเปล่า
อืม
ก็มันไม่มีอารมณ์ร่วม
ค่ะ
ครับ
พอมีอารมณ์ร่วมก็น้ำหล่อลื่นไม่มี
อืม
อืม
ความฝืดสูงก็เหมือนเรามีอะไรที่ฝืดๆถูไปถูมาข้างในนะทำให้เกิดพวกเนื้อเยื่อฉีกขาดได้
ครับ
แผลถลอก
อืม
ถลอกถลอกนี่เลือดออกซิบๆแบบทิชชู่
ใช่ไหมคะ?
ครับ
ซับได้
อืม
โอ้โฮ
นี่คือถลอกนะ
ค่ะ
โอ้แล้วนี่ยังไง
แต่ถ้า มีฉีกขาดแต่ว่ามีฉีกข้างด้านล่าง
ครับ
อืม
หรือมีข้างในฉีกเลยนะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเลือดไหลค่อนข้างเยอะแบบหยดแดงสดติ้ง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 
โอ้ยหยดเป็นติงๆเลยนะ
ค่ะ
ติ้งอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ติ้งติ้งคือเจอเจอบ่อยนะคือเป็นหมอเนี่ยเจอเจอบ่อยมาก
อืม
กรณีนี้ค่ะ
ฉีกขาดนะ
เลือดไหลไม่หยุด ปัสสาวะไม่ออกด้วย
อืม
เกี่ยวยังไงคะ?
ปัสสาวะไม่ออกเนี่ยนะก็คือก็เจอเยอะมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะคือในพวกแต่งงานแรกๆหรือพวกที่วันหนึ่งสามรอบสี่รอบ
ค่ะ
โอ้
ไม่ได้พักเลยนะมัน
ข้าวใหม่ปลามัน
มันจะบวมอ่ะ
ค่ะ
มันจะบวมหรือมันมีอักเสบเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เรียกว่ามีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเราดูโครงสร้างของผู้หญิงเนี่ยนะช่องคลอดคนเราเนี่ยจะมีท่อปัสสาวะอยู่ด้านทางด้านหน้า
ครับ
ค่ะ
ท่อปัสสาวะอยู่ด้านหน้านั้นคือถ้าเราไปเสียดสีตรงแถวๆนี้ข้างใต้เยอะ
อืม
หรือเราใช้อะไรแล้วแต่อุปกรณ์อะไรแล้วแต่ใช้มือแล้วแต่ที่ไปไปคลึงไปอะไรกันมันมากเลยนะมันจะบวม
ให้มันระคายเคืองครับ
อืม
พอท่อปัสสาวะบวมแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าแรงดันภายในมันไม่สามารถจะ
อื
ดันออกมาได้ว่าท่อมันบวมหมดแล้วอะ
ม ท่อมันบวมเลยตันว่างั้นครับ
ตันมันก็เลยมันไม่ออก
ฮะ
ไม่ออกก็เลยฉี่ไม่ออกก็จะทรมานนะ
อืม
โอ้
ค่ะ
ทรมาน
ครับ
ก็คือว่ากรณีนี้ต้องไปหาหมอนะ
อืม
สำหรับคู่ใหม่ปลามันที่จะไปฮันนีมูน
ครับ
จะสามารถดูแลยังไงให้ เอ่อ รักครั้งแรกหรือเซ็กซ์ครั้งแรกของเขามีความสุข
ก็คือว่าให้ดื่มน้ำมาเยอะหลังจากมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งเนี่ยก็พยายามขยันลุกหน่อย
ค่ะ
ไปปัสสาวะก่อนทุกครั้งเวลายุ่งกันเนี่ยนะบางทีมีการกระแทกการสะเทือน
อืม
ค่ะ
การปั๊มซึ่งเชื้อโรคที่มันอยู่ตรงแถวๆด้านนอกเนี่ยเป็นแถวตกตกนี้เนี่ยมันสามารถจะ
พาเข้าไปด้วย
ถูกดันเข้าไปข้างในได้
ค่ะ
ถ้าเราลุกขึ้นมาปัสสาวะแล้วเนี่ยมันก็ flushing out
ค่ะ
มันโดนดันชะล้างออกมาได้
อืม